ตัดแต่ง สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อืม ตัดแต่งกิ่งต้นมงต้นไม้ เดี๋ยวนี้ก็จะเอาทำปุ๋ยหมักให้หมด ตัดรอบบ้านนะตอนนี้ ไปลงช่องนู้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้น เนี่ยตัดแต่งกิ่ง เอ่อ มะขามเทศยักษ์ ก็รอดูว่าเขาจะ แตกใบใหม่ยอดใหม่ออกมาให้เราได้ เชยชมหรือไม่ ปลูกในกระถางวงบ่อซีเมนต์ เอ้ยไม่ใช่ กระถางพลาสติก ยี่สิบ นิ้ว ตัดหมดละ อันนี้ก็เป็น มะเฟืองหวาน อุ้ยต่อตัวคุณนก มะเฟืองหวาน เหลือไว้หน่อย ถ้ารากเขายังแข็งแรงเขาจะแตกยอดใหม่ใบใหม่ เพราะว่าเขาติดลูกดกมาก ถ้าใครตามคลิป ตามช่องเราจะเห็นว่ามะเฟือง หวานในกระถาง เขาติดลูกดกจนเก็บกินไปหมดแล้ว อันแน่ ฮะ ยังยัง แล้วเราก็ตัดแต่งกิ่งมะนาวด้วย เอามะนาวมาทิ่มไว้ เอากิ่งมาฟงมาเฟืองมาตัดแล้วก็ทิ่มทิ่มไปเนี่ย ทิ่มไปเถอะ นี่ได้ปุ๋ย นู่นก็ตัด มองนู่นก็ตัด โล่งมะ วันนั้นตัดไปแล้ว ตัดกิ่ง เอ่อ ลูกว่า หวังว่าจะได้กิน ตัดกิ่งลูกว่า ตัดแต่งกิ่ง ยอ ยอปลูกในกระถาง แต่คาดว่ารากน่าจะทะลุลงดิน หากินแล้ว มองเนี้ย น่าจะหากินมาตรงเนี้ย รากของ ของต้นยอ เขาถึงได้สูง ว่าจะทำคลิปปลูกไว้กินยอดอ่ะ ปลูกลูกยอไว้กินยอด สรรพคุณดีนะ เยอะดี ลดไขมันลดความดันลดน้ำตาลในเลือด เขาถึงได้คั้นเป็นน้ำลูกยอ นู่น นะตัดแต่งกิ่งมะม่วงด้วย เดี๋ยวจะเอากิ่งมะนงมะนาวเอาลงหมดเลย เดี๋ยวจะเอาพวกที่ตัดตัดเนี่ย ใส่ในวงบ่อซีเมนต์ให้หมด ในในปกติเราตัดอะไรเราก็ใส่ใส่ใน ใน วงบ่อซีเมนต์ที่ปลูก แป้นดกพิเศษ อุ้ยขอดูหน่อยสิ ลูกโตดีนะ นี่ของน้องหนวด เฮ้ เฮ้โตดีนะ เดี๋ยวกันเราเห็นแวบๆ เหนื่อยดีเนี่ย ดูดู ลูกโตดี พี่น้ำบัตเตอร์ มัมรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมลี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกคน เออ นะ มีให้เก็บไปเรื่อยๆให้เก็บกินไปเรื่อยๆ เขาก็จะนี่เพาะจากเมล็ดนะเนี่ย พี่น้ำบัตเตอร์น้องหนวดเนี่ย เราว่าเราจะตัดแต่งเขาให้เขาแตกใหม่ทำสาวเขาไงเขาจะได้อยู่กับเรานานๆ นี่กิ่งกิ่งมะนาวเราก็ตัดแล้วคือมะนาวก็ติดลูกติดอะไรให้เรากินเยอะๆพอติดเยอะๆเราก็ต้อง คุณนก เราก็ต้องตัดแต่ง มีนกก็ดีอย่างเขาช่วยเก็บกิน หนอนที่ต้น มะนาว จริงๆนะหนอนตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยเขาเก็บกินหมดอะ เป็นอาหารของเขาอาหารโปรด ฮะ โน่นแน่นกเขาคูจุก จุกรูนกมันเฝ้าดูหาชูมัน โธกงโอ้เจอมะม่วงแล้วเดี๋ยวจะเด็ดมะม่วงไป ไอ้นี่ซะหน่อย เออเห็นมะม่วงหลายลูกเลย เดี๋ยวเก็บไปยำ ยำยำ เออเพิ่งจะเห็น <laughs> พอตัดแต่งกิ่งนู่นนี่แล้วเพิ่งจะเห็นเนาะเดี๋ยวมาสอยเดี๋ยวมาสอย เดี๋ยวมาสอยไปกิน คุณนกฝากดูแลด้วยนะ นะจ๊ะฝากดูแลต้นมะนาวด้วย มะนาวในวงบ่อซีเมนต์ ที่วางบนพื้นปูนซีเมนต์ เราก็เพิ่งจะถ่ายไปอยู่นะ แต่วันนี้เราก็มาตัดกิ่งมะม่วง แล้วก็ตัดแต่งกิ่งมะนาว เราจะให้เขาแตกใบใหม่ยอดใหม่ ชะพลูนี่งามนะตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายนะชะพลูปลูกอะไรก็แล้วแต่เขามีแคลเซียมธาตุเหล็กฟอสฟอรัส บำรุงกระดูกดีมาก เดี๋ยวเวลาเขาแก่เขาจะ ทำให้เมล็ดพันธุ์ร่วงไปเขาจะเกิดไปเต็มไปหมด ปลูกครั้งเดียวอ่ะ ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์เมื่อไหร่นะรับรองได้ก็เต็มเนี่ยวงบ่อซีเมนต์ เต็มวงบ่อซีเมนต์นี่เด็ดไปแล้วนะเนี่ยที่เห็นแหว่งๆเด็ดไปกินกับลาบหมู เออเอาไงดีจ๊ะบักหนุ่ย คุณอนุสรณ์ชื่นครังก็ยังเหลือก็ยังโตอยู่นะเนี่ย ให้มา ไม่ยอมตาย มีแตกหน่อไหมจ๊ะ ไม่แตกไม่เป็นไร นี่อ่อมแซบอ่อมแซบตำลึงหวานหรือเบญจรงค์ เบญจรงค์ห้าสี บุษบาริมทาง เนี่ยเด็ดไปกิน เอาไปยอดเอาใบอ่อนๆเนี่ย ต้มใส่มาม่าต้มจืดใส่หมูสับ อร่อย กิน เนี่ย กินกับลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ ส้มตำยำต่างๆได้ สดๆ อร่อย คะน้าเม็กซิโก อันนี้กระชายแน่นอน เอากระชายมาจุ่มๆไว้ตรงไหนเขาก็จะแตกหน่อ อันนี้ก็ตัดไป วันนั้นที่ตัดไปแล้วก็เอามาหมกทำปุ๋ยให้กับอะโวคาโด ก็หวังว่าจะมี อะโวคาโด กินสักต้น แต่ตอนนี้เพาะไว้หลายเมล็ดเขาก็งอกมาเต็มไปหมดแล้ว นกเขาก็จะเก็บหอยทากกินด้วยเหมือนกัน เห็นไหมจ๊ะ เขาก็จะจิกหอยกิน จิกกินเนื้อ เล็บมือนาง <laughs> นั่น ใบก้ามปูต้นก้ามปูเอาไว้ทำปุ๋ย ปลูกไว้ทำปุ๋ย เอาใบมาตัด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 แล้วไปทำปุ๋ย ตัดจนกุดมาแล้วน่ะ โอ้ยของคุณหน่อยบ้านไร่พยอมงามงามดิเนี่ย นี่เนียมหูเสือ ตัดปักชำติดง่ายด้วยนะ นี่เขาเป็นพืชอวบน้ำ กินกับลาบอร่อย บางคนก็ไม่ชอบ เขาไม่ชอบกลิ่น บางคนชอบ นี่ใครสนใจพวกพืชผักต่างๆ ต้นไม้สารพัดพืชไปที่ ช่องคุณหน่อยบ้านไร่พยอม เนี่ยใบอย่างเงี้ย ขยี้ขยี้เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัว สามารถช่วยไล่แมลงได้ มันมีงานวิจัย เนี่ย ถ้าเรามีนี่เยอะๆก็ขยำขยำไปโรยๆไว้ มันก็ช่วยไล่ได้บ้าง ขยายพันธุ์ จุ่มเลย นี่ ร่วนซุยดี ดินบ้านเรา เดี๋ยวก็แตกออกมาอีกอ่ะ อืม ไปดูหญิงเหล็กหญิงแกร่งแห่งบ้านไร่ของพยอม อันนี้ยังไม่รู้เลยว่าหวานหรือเปรี้ยว มะเฟืองอะไรก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจ เราก็เอาน้ำหมักเศษอาหารมาสาดไป น้ำหมักปุ๋ยคอก อันนี้ใช้จนหมดแล้ว ฝนตกใส่ สารพัดน้ำหมัก เปลือกทุเรียน พวกเปลือกทุเรียนน่ะหน้าทุเรียนน่ะเอามาหมักนะ ดูว่า มันมีโพแทสเซียมสูง โพแทสเซียมมันจะช่วย ให้ สีของพืชของ ของผลไม้ที่เป็นสีอ่ะ สมมติเราปลูก ปลูกมะเขือม่วงยักษ์ พอให้โพแทสเซียมไปเนี่ยมะเขือม่วงจะสีแบบสวยมาก เขาไปเร่งสี เอาไงดี เหนื่อยนะเนี่ย พอดีช่วงที่ถ่ายฝนตกไปแล้ว แล้วหยุดตก นี่ก็ตัด นี่ก็กิ่งชะอมตัดปักชำ นี่อากาบหนู พวกพืชผักขมๆเนี่ย ตัด ตัดมาแล้วหมักๆทำน้ำหมักไล่แมลง พืชผักขมเนี่ยช่วยได้เยอะมากเลย พวกปลูกผักแบบปลอดสารอย่างพวกเรามันต้อง ต้องดูแลอย่างดี ถ้าไม่ ถ้าดูแลไม่ดีนะ อย่าเผลอ อย่าเผลอ เผลอไม่ได้นะ เผลอใจไฟปอง จึงมองมน นะ อย่าเผลอ เสียดายที่เกิดมาจน สู้ทน ฟังคำเย้ยมา เสียสีทิ่มแทงในใจ ผลักใสให้ไปไกลตา แปดปีไม่มีคุณค่า ไม่ใช่ สี่ปีไม่มีคุณค่า ร้องผิด วิตาย เดี๋ยวกัน อึ๊บ นี่ เราตัดแต่งจนใบเขาใหญ่ดีไหม แสดงว่ายังอยู่ยังแข็งแรงอยู่นะเนี่ย ยังแข็งแรงพอที่จะให้เราได้เก็บกิน เดี๋ยวเราก็จะเก็บใส่ตาม เอาไปใส่หม่อง ปุ๋ยชั้นดีนั่นเนี่ยใบของของ ใบของมะขามเนี่ย มะขามเทศ มะขามยักษ์ มะขามเปรี้ยวอ่ะ มะขามยักษ์เนี่ย ตอนนั้นติดฝักเยอะเลย มะขามยักษ์ปลูกในกระถางก็ได้กิน มะเฟืองก็ได้กิน ใครที่ตามคลิปเราก็ดูไว้ว่ามันได้กินวางบนพื้นปูนซีเมนต์ด้วยเห็นป่ะ ไม่มีรากที่จะเจาะลงดินด้วย โอ้มะนาวร่วง ให้ดูแค่นี้ก่อนนะ ให้ดูแค่นี้พอละ เดี๋ยวเราก็จะเก็บใส่ละ อันนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้ หลายคนรู้แล้ว เนี่ยกิ่งเนี่ยตัดปักแล้วทิ่มเลยติดดีดีชะอมตัดกิ่งปักชำติดดีนะ นี่เราก็จะปลูกพวกพืชผักขมๆเอาไว้ เอาไว้ทำน้ำหมักไล่แมลง หรือจะเด็ดใบแบบนี้เอาไปใส่ตามกระถางต้นไม้ ที่เรารักเราชอบ เขาก็ต้องรอให้เขาย่อยสลาย อยากให้ย่อยสลายเร็วๆก็ใส่น้ำหมักเข้าไป เนี่ย จะใส่น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรดราดไปก็ได้ น้ำหมักเศษอาหารน้ำหมักที่เรามีเขาแป๊บเดียวก็ย่อยสลาย พอย่อยสลายแล้วสารขมๆนี่แหละ รากมันก็จะดูด รากต้นไม้แข็งแรงอีกต่างหาก เออ เอาใส่ไป นี่พอตัดเสร็จก็ต้องใส่ พวกน้ำมงน้ำหมักให้เขานะ ให้เขาสะสมอาหารต่อ เราเคยทำให้ดูแล้ว น้ำหมักบ้านใครมีอะไรก็ใส่เข้าไป อยากให้ทำน้ำหมักเศษอาหาร เพราะว่าน้ำหมักเศษอาหารนี่แหละมันช่วย หลายอย่าง ธาตุอาหารเยอะธาตุอาหารครบ พืชผักเขียวไปหมดเห็นป่ะ เนี่ย อันนี้ก็ตัดกิ่งปักชำติดง่ายดี อังกาบหนู เอาไปวิจัยให้ดีๆว่าเขามีสารต้านมะเร็งไหม เนี่ยกรมวิชาการเกษตรต้องต้องทำการวิจัยอภัยภูเบศรก็วิจัย ให้มันเป็นจิตจลักษณะกันไปเลย จะได้ไม่มาถกเถียงกันว่าเขามี บางทีงานวิจัยของ แพทย์แผนไทยกับแพทย์แผนปัจจุบันคนละขั้วอยู่แล้วนะ แพทย์แผนปัจจุบันเขาไม่มา สนับสนุนให้ กินสมุนไพรหรืออาหารเสริมหรอก เพราะแพทย์แผนปัจจุบัน เขาอยู่กับ บริษัทยา เพราะฉะนั้นก็จะต้องเข้ามาเป็นหมอ เพื่อมาใช้ยารักษาเท่านั้น เขาถึงไม่มีการแนะนำอาหารเสริม แต่ทำไมอาหารเสริมเต็มไปหมดเลย ฮะ ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตอาหารเสริมร้านขายยา อาหารเสริมติดอยู่ เอ่ออยู่ในนั่นน่ะ ติดอยู่ช่องจ่ายเงินน่ะ <laughs> เห็นไหมแล้วเภสัชกรทำไมแนะนำอาหารเสริม นะ คิดสิคิดคิดสิคิดสิคิด อืม หมอกับบริษัทยาเขามีสัญญาต่อกัน ใช่ไหม เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติ ใครที่แบบรักษาหมอหมอก็จะแนะนำว่าให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ นะ แค่นี้เอง ใครเป็นโรคอะไรก็ หมอก็แนะนำอย่างเดียวให้หลีกเลี่ยงนู่นนี่นี่นั่น แล้วออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กินอาหารที่มีประโยชน์ <laughs> แค่นั้น แต่อาหารเสริมมันช่วย มันสามารถ ช่วยลดค่าต่างๆ ความดันเบาหวานน้ำตาลได้เป็นอย่างดี ก็ลองไปศึกษาหาความรู้กัน นะจ๊ะทุกคน มันเป็นทางเลือกของพวกเรา ถ้าจะไปหาหมอนะ ถ้าจะไปหาหมอ พอหมอตรวจเช็คตรวจสุขภาพร่างกายเรียบร้อย แล้วจะต้องจ่ายยาให้เรากินเนี่ย เราก็ต้องหาทางเลือกแล้ว ทำยังไงที่ต้องไม่กินยา เพราะกินยาไปนานๆมันก็มีผลต่อไต พอเป็นโรคไต กินยากินยาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มีโรคเพิ่มอ่ะ ใช่ไหม ถ้าผู้ป่วยไม่ดูแลตัวเอง หมอก็ทำได้แค่นี้ หมอที่สำคัญคือหมอผ่าตัด <laughs> พวกศัลยแพทย์ นะ ศัลยแพทย์เนี่ยสำคัญมากเลย เราต้องพึ่งพาเวลามีปัญหาเกี่ยวกับต้องผ่าตรงผ่าตัดเนี่ย พวกศัลยแพทย์เนี่ยจำเป็นสำคัญมาก ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆ ดูแลให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ อย่าล้มหมอนนอนเสื่อนะจ๊ะทุกคน YouTube ก็ทำไปเรื่อยๆ พี่เขาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่น เดี๋ยวจบนี่เสร็จก็จะเอาพวกนี้ลง ลงวงบ่อซีเมนต์แล้ว ถ้าอยากให้ย่อยสลายเร็วๆก็เอาน้ำหมักเศษอาหารมาใส่สาดเลย แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ย่อยสลายมาเนี่ย เนี่ยพอใส่ใส่ไปเนี่ย เดี๋ยวก็ย่อยสลาย ปลูกกันไปพวกเรา ปลูกต้องดูแลให้ดีๆด้วย ดูแลไม่ดีเดี๋ยวก็ไม่ได้กินอีก อย่างที่บอกแมลงมันก็จ้องอยู่เหมือนกัน สิ้นแสงดาวดูว่า เรารอเหมือนจะเหนื่อย <laughs> มันมันเหนื่อยเนี่ย มันอัดช่องลงช่องนู้นลงช่องนี้ อัดช่องนู้นลงช่องนี้ แต่เหนื่อย แต่เราก็แบบเหนื่อยปุ๊บเราก็นอนพักได้เลยไง เข้าใจใช่ไหม เออทำงานอยู่บ้านหาเงินอยู่บ้านเนี่ย เวลาเหนื่อยปุ๊บล้มตัวลงนอนเลย ไม่สนใจอะไรใดทั้งสิ้น ขอกฟี ไปแล้วฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้ช่องเล็กช่องใหญ่ให้หมดเลย เนี่ยอย่าลืมนะ พวกนี้เป็นปุ๋ยชั้นดี เป็นปุ๋ยชั้นดี เอาไปหมกหมกใส่กระถางนู่นนี่นี่นี่นั่นได้ทุกกระถางเลย ปุ๋ยทั้งนั้นของดี ไปละสู้ไปด้วยกัน ขยันลงคลิปรัวๆเหนื่อยก็พัก หายเหนื่อยลุยต่อ นะจ๊ะ แค่นี้นะ